สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาปอก ทุเรียน น้ำแร่จังหวัดแพร่อีกแล้วนะคะ ลูกนี้ประมาณสี่โลแปด ทรงก็ประมาณห้าภู นะคะนี่ นะคะห้าภูเนื้อก็ เริ่มแล้วไม่ใช่เนื้อเปลือก เปลือกเริ่ม ไม่สู้แล้วนะ <laughs> อันนี้อบไว้ประมาณ สี่วันนะคะ คือจะกินเนื้อคนแก่ เดี๋ยวเรามาปูดูเขาปอกกัน ไปค่ะ บอกเลยนะคะว่าเพื่อนๆได้ เนื้อที่ดีมากๆนะคะ เนื้อที่แบบสวย นะคะ หลายคนบอกว่าเอ๊ะที่จังหวัด แพร่มีสวนทุเรียนด้วยเหรอโอ้โหเต็มเลยค่ะ ปลูกบนภูเขา นะคะ เยอะมากๆ ลูกนี้จะไซส์ประมาณสัก สี่โลแปดเกือบห้าโลนะคะ ก็ห้าภู อันนี้คือเขาปิงก็กลมบล็อกเหมือนกัน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันว่าเป็นยังไงเนาะ จริงๆเราต้องใช้มีดปลายแหลมนะ แต่ พอดีว่าอยู่ที่ร้านนะคะ ก็เลยใช้มีดทำกับข้าวไปก่อน ลูกค้าถามว่าจะสั่งช่องทางไหนก็ คอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะคะ จะเด้งมาหาแม่ค้า หรือถ้าจะให้ดีเข้าไปติดตามที่ TikTok นะคะ ลามอคค่า ซี อี โอ นะคะ ซี อี โอ ลามอคค่านะคะ ก็จะเห็นช่อง TikTok นะคะ เมื่อกี้เราไม่ได้ตัดต่อเลยนะ ลูกทุเรียนเกือบดิ้นไปข้างล่างนะคะทุกคน เปลือกอาจจะไม่สวยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกัน ถ้าเป็นแม่ค้าพ่อค้าต้องใช้มีดปลายแหลมนะคะ มันจะแบบว่าไอ้นี่กว่า โอ้ทุกคน ดูเนื้อดิ แล้วเปลือกบางแล้วดูเนื้อ โอ้โหทุกคนนี่นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มัน มัน มันคือข้างนอกแล้วทีนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าตรงเนี้ยคือเปลือกมันไม่สวยหรืออะไรเงี้ย แต่ดูเนื้อข้างในดู ใหญ่มากนะคะทุกคนนี่ เราแกะ นี่ค่ะทุกคน โอ้โห แล้วสีมันคือกำลังกินกรอบนอกนุ่มในเลยค่ะอันนี้ นี่ทุกคนดูภูนี้อะบิ๊กๆเลยนะ แล้วก็เปลือกบางมากทุกคนดู ทางเหนือสีมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เหลืองนวล ถ้าเป็นมีดปลายแหลมนะทุกคนมันจะแบบง่ายมากนะคะ แล้วก็รับมีดให้มันคมๆนะ มันจะแบบ มันจะปอกง่ายนะคะทุกคน มันจะง่ายกว่า ตรงเนี้ยขาวๆทุกคนกินได้นะ เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย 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 ตรงเนี้ยกินได้นะ เนี่ย กินได้นะคะทุกคน เนี่ยขาวๆเนี่ยอร่อยด้วย และนี่จ้ะ ทุเรียนหมอนทองจังหวัดแพร่ น้ำแร่นะคะ ทุเรียนหมอนทองน้ำแร่ดูค่ะ เนื้อ จุกจุกโลเก้าเกือบสองโลทุกคน โอ้โห โห ทุกคนนี่ดูเลยนะ เพิ่งปอกเสร็จแล้วลูกเนี้ยมันสี่โลแปด ได้เนื้อเกือบสองโล หยวนๆไปเลยคือได้สองโลอ่ะ คุ้มอยู่นะ เพราะว่าทุเรียนมันตัดมาสุกคาปิงอ่ะ มันจะแบบ ขีดมันจะหายเนาะ แต่ละวันแต่ละวันอ่ะ มันจะค่อยๆหายทีละขีด แต่อันเนี้ยคือทุกคนดูดิ ได้อยู่ประมาณโลเก้า โอ้โห เดี๋ยวดูเนื้อ อือหือ ดู เดี๋ยวลูกค้าจะมาเอาตอนเย็นนะคะ โอ้โห สุดๆเลย ถ้าคลิปนี้ของพี่ลามอคค่าเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่ช่องลามอคค่าศิษย์อาจารย์โชว์แชนแนลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคนจุกๆ ลาไปก่อนค่ะ